โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยโรงเรียนของฉัน ปิดไปนานเลยเด็กๆ คงคิดถึงโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนไป เรียนสำรวจนะคะ โรงเรียนของเราว่ายังจะเหมือนเดิมอยู่ไหมนะคะ ไว้รอเด็กๆ เปิดเทอมนะคะ เด็กๆ กลับมาเรียนกันใหม่นะคะ เด็กๆ จะได้ไม่ลืมโรงเรียนนะคะ โรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกของเรานะคะ ไปเที่ยวชมโรงเรียนพร้อมๆ กับครูเปิ้ลกันเลยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลก ฝ่ายอนุบาลนะคะ สัญลักษณ์ของโรงเรียนคือ เทวดานั่งอยู่บนลูกโลกดีดพิณนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเข้ามายังประตูโรงเรียน ซ้ายขวาเด็กๆก็จะเห็นสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ ที่ที่เด็กๆเคยเล่นอย่างสนุกสนาน เป็นที่ที่เด็กๆชอบกันมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเล่นตรงไหนกันบ้างเอ่ยจำได้ไหมคะ สนุกสนานกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ถ้าเปิดเทอมมาแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นกันอีกนะคะ เด็กๆชอบกันไหมคะ ถ้าชอบนะคะ เปิดเทอมมาคุณครูสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปเล่นสนามเด็กเล่นกันเหมือนเดิมค่ะ ผ่านสนามเด็กเล่นมา เราก็จะเจออาคารอนุบาลหนึ่งค่ะ เป็นอาคารของน้องๆนั่นเองนะคะ และต่อมานี่เลยค่ะ อาคารสามสีจำได้ไหมคะ อาคารของเรานั่นเองค่ะ อนุบาลสองและอนุบาลสามเป็นสามสี สีชมพู สีเขียวและสีฟ้า สวยเลยใช่ไหมคะ นี่ห้องของใครนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ นั่นไง ห้องของเราอนุบาลสองทับสองนั่นเองค่ะ คิดถึงกันหรือยังคะ ห้องเรียนของเราที่เรามีไว้ทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การเล่นเต้นร้อง และยังเป็นที่นอนหลับพักผ่อนของพวกเราไงคะเด็กๆ มาห้องนี้กันเลยค่ะ ห้องอะไรนะ อ๋อ ห้องน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ก็ต้องล้างทำความสะอาดทุกครั้งใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อกันเลยนะคะ นี่คือที่ไหนนะ โรงอาหารที่ทานข้าวของพวกเรานั่นเองค่ะ ให้อิ่มท้อง ให้พวกเราทานอิ่มท้องเห็นไหมคะ เด็กๆต้องทานอย่างเป็นระเบียบและเรียบร้อยนะคะ ต่อกันด้วยสถานที่นี้เลยค่ะ หน้าเสาธงนะคะ ที่ที่เราทั้งอนุบาลหนึ่ง สอง สาม ทำกิจกรรมกันตอนเช้าไงคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย และนี่คือประตูฝั่งทางด้านถนนนะคะ แต่โรงเรียนไม่ได้อนุญาตให้เด็กๆเข้าทางนี้ เด็กๆจะต้องไปเข้าทางคุมประพฤติใช่ไหมคะ และอีกสถานที่หนึ่งนะคะ คือโรงเรียนเทศบาลเมืองสวรรคโลกฝั่งปฐมนั่นเองค่ะ เด็กๆโตขึ้นเด็กๆจะได้ไปเรียนโรงเรียนฝั่งปฐมนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูพานักเรียนไปชมโรงเรียนหายคิดถึงกันหรือยังคะ แล้วก็ยังมีเนื้อหาสาระเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงเรียนของฉันนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ